ศาสตราจารย์ดรสุภชัย ปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในการเปิดงานและมอบนโยบายแก่ที่ประชุมในการประชุมเชิงปฏิบัติการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โครงการ Digital Transcript กระบวนการจัดทำ Digital Transcript สถานศึกษาเอกชนโดยมีผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาเอกชนผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาที่กำกับดูแลงานด้านทะเบียนผู้ดูแลกระบวนการด้านทะเบียนและผู้ดูแลด้านเทคนิคเข้าร่วมการประชุมกว่า แปดสิบเจ็ด สถาบัน โอกาสนี้รองปลัดกระทรวงอวได้กล่าวว่าโครงการ Digital Transcript นั้นจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญในการปรับเปลี่ยนสู่ดิจิทัลโดยปัจจุบันสถาบันอุดมศึกษาของภาครัฐในสังกัดของกระทรวงอวทุกแห่งได้เข้าร่วมโครงการ Digital Transcript แล้วซึ่งขณะนี้เองทางด้านของสถาบันอุดมศึกษาเอกชนได้ตอบรับเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน ยี่สิบหก แห่งทั้งนี้ในระยะเปลี่ยนผ่านอาจจำเป็นต้องมีการใช้ ทรานสคริปต์ ในรูปแบบของกระดาษควบคู่กันไปด้วยแต่กระทรวงอวก็มีความคาดหวังว่าภายในระยะเวลา สอง ปีนับจากนี้ฝ่ายที่ผลิตบัณฑิตซึ่งก็ได้แก่สถาบันอุดมศึกษาและผู้ใช้บัณฑิตหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชนทุกแห่งจะปรับเปลี่ยนมาใช้ Digital Transcript อย่างเต็มรูปแบบได้ในอนาคต สำหรับการประชุมปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ยังได้รับเกียรติจากวิทยากรและผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายหน่วยงานในการแนะนำแนวทางการพัฒนา Digital Transcript ที่เหมาะสมทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการในภาพรวมของมหาวิทยาลัยการแนะนำเทคโนโลยีและกระบวนการที่ควรปรับปรุงให้สอดคล้องกันรวมไปถึงการแบ่งปันประสบการณ์จากสถาบันที่ให้บริการ Digital Transcript แล้ว โดยที่นิสิตนักศึกษาสามารถที่จะเข้าถึงและใช้ประโยชน์จาก Digital Transcript ของตนเองได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว